สำนักงานประกันสังคมลงนามบันทึกข้อตกลงกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ในโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนโดยผู้ประกันตนสิทธิประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือนสามารถใช้สิทธิ์ในการลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือใช้สิทธิ์รีไฟแนนซ์จากสถาบันการเงินอื่นในอัตราดอกเบี้ยต่ำทั้งนี้ให้สิทธิ์ในการผ่อนชำระได้สูงสุด สี่สิบ ปีในวงเงินกู้ไม่เกิน สอง ล้านบาทสำหรับผู้ประกันตนที่สนใจสามารถขอรหัสเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All หรือ จี เอช บี All Gen ได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมหรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง